อยู่ในบ้านเขาเนี่ยเขาลำบาก เขาเพิ่งมารวยไม่กี่ปีนี้แต่ในอดีตเขาลำบากเขาจะขนของที่มีค่ามาขายที่เมืองไทย
มาขาย
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวนะฮะให้ท่านได้เห็นนะครับว่าเนี่ยฮะที่อยู่บนจอในขณะนี้นี่คือหน้าตาของปลาเมี้ยนทอง ตัวนี้น่าที่จะยาวประมาณสักโอ้โห2 เมตรได้ไหมฮะ
น่าจะประมาณนั้นนะครับ
ภาพนี้นะฮะปลาเมี้ยนทองซึ่งสูญพันธุ์ไปแล้วเป็นปลาน้ำลึกนะครับ
ครับผม
อยู่ในน่านน้ำของมหาสมุทรใกล้กับ รอบๆประเทศจีน
จีน ใช่ครับ
ว่างั้นนะฮะ ชาวจีนก็เลยล่ามาแล้วก็เอากระเพาะปลามานะฮะโอเคคุณประโยชน์ของกระเพาะปลาเอาละมันมาจากปลาที่หายาก
ครับ
มันตัวใหญ่ น้ำหนักเยอะแล้วเอาไปทำไม
คือคนจีน
เขาเอาไปกินนะฮะ
ใช่ครับ
พวกเรากินแล้วกระเพาะปลาปากซอยผม40 บาทอ่ะ
<laughs> ใช่ครับ
แต่เนี่ยฮะ
คืออย่างนี้ฮะคนจีนเขาจะมีความเชื่อว่ากระเพาะปลาเป็นของวิเศษเป็นของวิเศษเฉพาะถ้าสมมุติว่าเป็นสายพันธุ์กิมจิก็คือแบบในรูปแบบในตัวนี้ มันจะเป็นเฉพาะจริงๆคือเชื่อว่ามันเป็นของวิเศษที่กินแล้วบำรุงเลือดบำรุงปอด สำหรับคนที่มีเงิน เขาก็เลยเชื่อว่าแบบนี้มันเป็นของที่มีค่าและมีราคามากๆเฉพาะสายพันธุ์นี้แต่มันมีหลากหลายสายพันธุ์กระเพาะปลามันมีเป็นร้อยสายพันธุ์
อ๋อ
แต่ที่แพงสุดคือแบบนี้แล้ววันนี้มันสูญพันธุ์ไปแล้ว
อ่า เขาต้องเก็บนานๆด้วยใช่ไหมครับ
คืออย่างนี้ฮะกระเพาะปลาเนี่ยส่วนใหญ่เวลาที่เขาผ่ามาใหม่ๆน้ำหนักสมมุติว่าตอนนี้หนัก1 กิโลในอดีตมันคือ3 กิโลกว่า
เพราะมันมีน้ำ
มัน มีน้ำเพราะมันค่อยๆหดค่อยๆแห้งไปแล้ววิธีการในสมัยก่อนเราจะเชื่อว่ากระเพาะปลาต้องแขวนบนขื่อ
โอ้
บนหลังคาใต้หลังคาบ้างอยู่ในห้องครัวบ้างบางตัวเราจะเห็นมันดำปี๋เลย
ครับ
เพราะมันโดนเขม่าวควันของอาหารมันจะทำให้ดำปี๋เพราะคือพวกนี้มันจะมีความเชื่อว่ามันดับกลิ่นคาวคือมันจะมีคาวปลามันจะทำให้โดนคือมันโดนอากาศ
อ๋อ
มันโดนควัน มันจะทำให้กลิ่นคาวมันหายไป เขาจึง
บ้านผมมีตอนเด็กๆมีครับ
อ๋อเหรอ
จำได้เลยตอนเด็กมองขึ้นไปบนขื่อพ่อแขวนเอาไว้ ฝุ่นจับหยักใยจับตัวมันก็ไม่เยอะไม่ใหญ่นะฮะก็เล็กๆแต่ว่ามีหลายอัน
ใช่ครับ
มี3-4 อันอยู่ตอนเด็กๆเห็นนะฮะ โอเค ก็กินบำรุงเลือด
ใช่ครับใช่ครับ
เขาจะว่าเป็นของวิเศษขนาดนั้นเลย
เป็นของวิเศษใช่ครับแล้วก็พอมาในวันนี้ คนจีนจะสะสม ในเหมือนกับพระเครื่องเราจะเชื่อว่ามีพุทธคุณใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็พอมาวันถึงจุดนี้จะเริ่มสะสมแล้วพอองค์ละ20 ล้านก็คงไม่มีใครกล้าที่จะใส่ไปไหนมาไหน ก็กลายเป็นของสะสม กระเพาะปลาคนจีนก็จะกลายเป็นของสะสมเดิมที ซื้อไว้กิน
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยซื้อไว้อวดรวยกัน
อ๋อเหรอครับ
ซื้อไว้อวดรวยกันเช่นคนจีนมันจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้ใหญ่นะ
ครับ
หายากนะมีกิมจี้มีตัวผู้ตัวเมียด้วยนะครับ
เอ้า
กระเพาะปลามีตัวผู้ตัวเมีย
แล้วอันนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้แพงกว่าหรือว่าเป็นไงครับ
ตัวผู้จะแพงกว่าตัวเมีย1 เท่า
ไอ้ยา
เช่นตัวผู้เนี่ยกิโลละผมรับซื้อนะกิโลละ20 ล้านถึง25 ล้านถ้าเป็นตัวผู้
โอ้โห
แต่ถ้าเป็นตัวเมียกิโลละ10 ล้านถึง15 ล้าน
ต้องขอจับดูนะ นี่คือตัวผู้แล้วทำไมตัวผู้ถึงแพงกว่าอันนี้จับได้ใช่ไหม
จับได้ครับจับได้ครับ
ครับ และโอ้โหหนักนะฮะ
ครับ
แล้วทำไมตัวผู้ถึงมีความแพงขนาดนี้
คือ
แล้วตัวเมียถึงถูกกว่า
ตัวผู้จะมีขนาดเล็กกว่าตัวเมียเสมอ แต่ตัวผู้และตัวผู้จะหายากกว่าตัวเมีย
อ๋อ
เท่าที่ผมผ่านมือผมมาตัวเมียผ่านมือผมประมาณสัก30กว่าตัว ตัวผู้ผ่านมือผมประมาณสัก5ตัว
แค่นั้นเอง
ใช่ครับ
เรารู้ได้ยังไงว่านี่คือมา จากตัวผู้
ถ้าเป็นตัวผู้จะมีลักษณะมีเส้นนี้โทษนะครับจะมีเส้นตรงนี้
ฮะ
ถ้าพลิกด้านหลังโทษนะครับ
อ๋อ
จะมีเส้นตรงนี้ชัดเจน นี่ตรงนี้ถ้าเป็นตัวผู้จะมีเส้นตรงนี้
อ๋อ อืม นี่คือกระเพาะปลาที่เขาผ่าแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตัวกระเพาะจริงๆมันจะเป็น
มันเป็นกระบอกแบบนี้
กระบอกเหมือน
เป็นกระบอกผ่าแล้วพับ
แหลมปลายแหลม
ปลายแหลมแบบนี้ฮะ
อ่า
เราจะผ่าเขาจะผ่าแบบนี้เสร็จปุ๊บ ผ่าเสร็จปุ๊บแล้วก็แบะออก
ฮะ
แล้วก็เอาไม้เสียบ
อ่า
แล้วก็เอาลวดรัด มันจึงกลายเป็นทรงนี้
กินจุบจิบกินจุบจิบ มีปัญหาสุขภาพเหงือกและฟันอีกแล้ว ใช้นี่คอลเกตกลิ่นสมุนไพรช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย 99.9%กินจัดเต็มแบบ enjoy บอกลาปัญหาจุกจิกในช่องปาก
อืมทำไมจะต้องเอาลวดรัด
นะ พอเริ่มหมาดเสร็จปุ๊บก็เอาออกดึงลวดออกดึงไม้ออกเลยกลายเป็นทรงนี้
อ๋อเพราะฉะนั้นทรงนี้จึงทรงที่พอผ่าออกนะฮะ
นะครับ
แล้วยิ่งห้อยเอาไว้นานยิ่งเก็บนานยิ่งมีคุณค่าทางอาหารดีขึ้นใช่หรือเปล่าครับ
เขาเชื่อกันอย่างนั้นครับเขาเชื่อกันอย่างนั้น
เขาเชื่อกันอย่างนั้น เอาละครับเอาวางไว้ที่เดิม